เด้อ ไป อ๋ออ๋อ
โอ้ยหายอีกนี่หายอีกนี่กันจังซี่
โทรศัพท์โทรศัพท์
โอ้ยบักควาย
มันฟ้ามืดเนาะ พุ่นอ่ะ
เฮ้ย
ลิบหายเขาไปเห็นเถอะบางเด้อเบิดควนก็คือเบิดเท่านั้นเสียง
ลงมาแล้ว
โอ้ยบ่เห็นแล้วนี่
มาเหี้ย
เห็นเห็นเห็น
โอ้มันลากเงา
เอ้ยอัน
พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะลาก
โพด
ไอ้ฟอง
แล้วเห็นบ่พุ่น อันนี้เบรกแล้วเบรกแล้วเบรกแล้ว
โอ้ลากเงาได้ของมันอยู่
เบรกอยู่เบรกอยู่นั่นน่ะเบรกอยู่
เออกำลังเบรก
อันน่ะเบรกอยู่แต่ไฟบ่ลุกนั่นน่ะมันเผาเบรกอยู่
อ้าวลงต่ำน่ะเนาะบักลาเอ้ย
นี่มาอยู่นี่ลุกแล้วไฟลุกแล้ว
โอ้ยมือพอหัวใจเฮ็ดหมด
มันไป
เออเมียเบรกอันเมียแล้วเมีย
เห็นมึงขี่บักควายเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
นั่นนี่เห็นของมันอยู่นี่เห็นอีนี่นั่นนั่น
มันไปสะดุดไปสะดุด
เนี่ยดำๆเนี่ย
มันไปรับ
แม่นแม่นนั่นนั่นน่ะ
ขี่มาทางพี่ละ
ซีไว้ซีไว้จอดซีไว้
นี่นี่ระดับลงมาแล้วโอ้ลงเร็วอยู่เร็วอยู่
ไหลหัวบ่
เออ
ทางมึงไงไหม
โอ้มันบ่เบรก
ล่างแหงรถ
ใส่ปะ
โอ้ผมมีกล้องไว้เห็นน้ำ
แม่งหายอีกแล้ว
พี่พี่พี่
มู
โอ้มันมืดแหม
เนี่ยน่าไฟเบีย
นี่แม่แม่เมฆกลางๆเราพี่พี่
มึงไปถ่ายออกไงหลังเกิด
น้อยมาคักถอยไปกินเขียวนี่
บ่ได้เลย
แต่แต่กูจะไม่เห็นแล้วนี่ พูดอ่ะ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่กำลังเดี๋ยวเดี๋ยว
อันน่ะ มันจมไปเรื่อยๆไหมเออ
กำลังฮอดฟ้าแดงนี่
มันไกลไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นน้อยๆถอยไปกินเขียวนี่
โอ้หน่อยดีว่ะ
ปัดปัดลอยไปเรื่อย
โอ้ยตาวันนี้บ่เห็นหรอกเฮา
โอ้ยบ่ได้บ่ได้น้ำหางครับอันนี้กูบอกให้น้ำหางเด้อกันนี่กินของกูประกัน
โอ้คุณติดฟ้องสุดสายตา
ประกันนี่กินของกูน้ำหางเด้อ
ไม่เห็นแล้วนี่มันมาระดับนี้แล้วนี่บังไฟ
กูบอกไปน้ำหางไหมกูเบิ่งเด้อ
นี่นี่เนี่ย
โอ้ยมันก็ตัวไก่เนาะไปไก่เนาะ
ลงแล้วลงแล้ว
หางมากูเบิ่งเลย
มันมันมาหอนี้แล้วอันนี้มันสุดสายตากูเอานั่นนี่
โอ้ย
นั่น แม่นก่อนนั่นนั่นนั่นที่ฟ้อง
เห็นมันก็จำมองให้ก่อน
ไฟสายไฟไหม
ถ้านี่เห็นเนี่ยเห็นนี่
ลุกเมีกอะไรเมีกอะไรแม่นบ่
เดียวเดียว
ไล่ไป
นี่
นั่นน่ะแม่จะจะลงแล้วนี่ลงแล้วนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นหัวหัวหัวลักอากาศเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
มั่ว
หัวลักอากาศหัวลักอากาศนั่นน่ะ
น้อยโพด
หนึ่ง นั่นน่ะลักอากาศนี่ตรงไปเบิ่งเลยนี่สองสามตกแล้วนั่นว้าตัวไก่มาครับนี่
โอ้บอกน้อยไหมเห็นเห็นแบบเดียวตอนอยู่ฝั่ง
ไก่อีนี้ น้อย น้อยอีนี้
ขีดชัวเท่า
ยอดแห่งมัน